กับภูวดลนะฮะ คู่นี้ จะสมหวังหรือเปล่านะครับ
พี่ อย่าเพิ่งรีบไปนะ
จะมีธุระอะไร
ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอก
นี่จะวิ่งมาไกลจากสำนักดาบนะ
ฉันน่ะชอบ
ถ้าเกิดท่านครูไม่หาไม่เจอล่ะทำอย่างไร
ปล่อยพ่อไปก่อนได้ไหมอยากคุยกับพี่
อะไรเนี่ย
ว่าไงจ๊ะ
มาทำไมเนี่ย
แฟนฉันไม่ต้องหล่อ
เฮ้ย
แค่พอไปวัดกันแท
อย่าบอกนะว่าเช่าเนี่ย
ไปวัดสา
แอบชอบเพื่อนพี่เหรอ
ย หัว ไม่อายพระเน
มีอะไรไม่ชอบพูดความจริง
ไม่อยากเจอเด
หน้าซีดนะมึงวันเนี้ย
ของใคร
แต่งหน้า
ตอนนี้มีหนุ่มๆมารุมมาเร้าใจ
6 โมง มึงเต้นมันดีเลย
ล้วนแต่ เจ้าชู้พูดหวาน ยากยังเอานางไฟ
เฮ้ย
เลยตัดสินใจ อยากเย็น เป็นโสดมาหลายหน้าหนาว
ดีแล้ว
เดือนสาวทั้งดึงทั้งเป็น
ยังเด็กอยู่
บางคืน
สวดไปก่อนเถอะ
ฉันนอนสะดุ้งจนสายมุงขาดกระเด็
โอ้โหไม่ดิ้นแรงเยอะนะ
น คิดจะมีแฟ
เขิน เฮ้ยเฮ้ย
น สักคน ปีนี้ แฟนฉันไม่ต้องหล่อ ขอแค่นิสัยดีๆอย่าจะชู้ลับหลัง
เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
ไม่เรื่องสุรานารี
จะเข้าใจผิดนะแม่หญิง
ดูใจ 3 ปี แต่งงา
บนเรื่องนี้จะมีอะไร
น
จะแต่งเรื่องท้องแท้งวะ
ดูสิ
อยู่กันมา10 กว่าปี นะครับ
ลงเลยใจร้อน ก่อนจะลารีบนัก ดักหน้า บอกรัก เผยความในใจ ก่อนไกลจากว่ารักพี่มากรู้ไหม
ใครผ่านมาเห็นจะเป็นปัญหา
ไม่ดี
และไป พูดพาว่าผิด
ปล่อยเลย
ราชครูรู้เขา เขาจะคิด ว่าพี่แผงฤทธิ์ คิดไร
ก็รักนี่นะ จะว่าทางไหน
เจ้าอย่า เลวไหล ขอละ
นุ่นอะไรหนอ
สายไฟน่ะ
ขอกอดหน่อยนะ
ความกระล่อนข้าจะ ถึงไหน
กอดนิดเดียวเอง
พี่ไม่ได้ยอ บอกที่หยุด
ทำไม
ต้องพูด จี้จุด ให้เจ็บ
เจ็บนิดเดียว
รักร้อยเรียบเรียงแค่เพียงปลายเล็บ คงไม่ ได้เก็บอยู่ไกล ชาตินี้ชาติไหน ก็ได้ แค่น้อง ผู้ชม จะมองทำไม
เอ้า เขาก็มาดูพี่ไง
ไม่ต้องกลัวถึงจะเป็นแค่น้องแต่ไอ้นี่ไม่ธรรมดา
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เขาไม่ควรเอาพี่เอาน้อง
เอาเที่ยวน้องอย่างไรของมึงเนี่ย
รักนะ
ตอนนี้นะพี่น้อง
อุ้ย
แต่อนาคตไม่แน่
อืม
สักวันหนึ่งถ้าเป็นเนื้อคู่กัน คงได้กลับมาพบกันอีก
จริงนะ
เดี๋ยวคู่กันแล้ว
ไม่ใช่พูดเล่น
แล้วกันหรอก
ไป
พี่อ่ะ
ขอให้พี่โชคดีรักคนที่เขา
อร่อยนะฮะ